สวัสดีครับ Saraconsult สื่อสร้างสรรค์สู่งานเพิ่มผลผลิต วันนี้นำเสนอเรื่องการประยุกต์สูตร Excel มาประยุกต์ใช้ในเหมือนกับหนังเรื่อง Squid Game โดยการแบ่งกลุ่มและใช้สัญลักษณ์ง่ายๆเลยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิด Excel ขึ้นมานะครับ แล้วก็แบ่งเป็น number เป็นผู้เล่น แล้วก็แบ่งเป็นกรุ๊ป ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์ พิมพ์หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Home นะครับ แล้วก็มาในส่วนของซีรีส์นะครับ ถ้าได้ซีรีส์แล้วเนี่ย เราก็มาเลือกตรงคอลัมน์หนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยที่เคอร์เซอร์จะต้องไปอยู่ที่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ทำซ้ำให้ดูนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากนั้นตัวเลขก็จะมาอัตโนมัติ โดยมีหนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบหก เลยทีเดียว เราจะเพิ่มศูนย์ด้วยการใช้สูตรนี้เลยนะครับ โดยใช้สูตรเท่ากับนะครับ text อะไรเอ่ยนะครับ text เปิดวงเล็บ แล้วก็เลือกเซลล์ข้างหน้านะครับ แล้วก็เติมศูนย์ข้างหน้าไปสักสามตัวหรือสี่ตัวก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเริ่มต้นที่สามก่อน คือหมายฟันหนูเปิดวงเล็บปุ๊บ enter นะครับ ก็จะมีเลขศูนย์นำหน้าหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราอยากได้ศูนย์อีกตัวแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงข้างล่างขวามือนะครับ มันก็จะลากยาวไปเลย โอเคนะครับ ต่อมากรุ๊ปเราอยากจะว่าเป็นอยู่กรุ๊ปไหนนะครับ โดยใช้โปรแกรมเท่ากับ randbetween นะครับ โอเค เปิดวงเล็บนะครับหนึ่ง คอมมาสี่นะครับ ก็คือมีหนึ่งถึงกลุ่มสี่นั่นเองนะครับ ถ้าอยากให้เป็นหนึ่งถึงห้าก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็มาเป็น symbol นะครับ เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ ซึ่งเราจะใช้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มเนี่ยในสัญลักษณ์ต่างๆ เดี๋ยวเรามากำหนดสัญลักษณ์กันดูนะครับว่าในแต่ละกลุ่มจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปอะไร ผมขออนุญาตทำเป็นตารางง่ายๆนิดนึงนะครับ เพื่อเราจะใช้ vlookup นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค มาดูกันเลย ได้ละนะครับ ก็ทำตารางให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกอสัญลักษณ์นะครับ มาใส่แนะนำนะครับ ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้เลยนะครับ unicode table dot com นะครับ แล้วเราก็พิมพ์สัญลักษณ์ที่เราต้องการ เช่น ในที่นี้ก็เป็น triangle นะครับ ว่าจะเป็น สามเหลี่ยมพิมพ์สามเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็เลือกคลิกตรงนี้ Copy แล้วก็มาเพจตรงนี้นะครับ Ctrl V ได้เลย ก็มาละสามเหลี่ยม ต่อมาที่เหลือนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เราก็เพิ่ม หรือพิมพ์สัญลักษณ์เพิ่มมาอีกนะครับ สมมุติว่าผมเลือกครบแล้วนะครับ ห้า รายการครบหมดนะครับ ทำจนครบทั้ง สี่ หรือ ห้า รายการนะครับ โอเค เลือกด้วยโปรแกรมนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สมมติเรามี ห้า นะครับ ผมก็จะเอาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มาใส่ใน symbol ตรงด้านช่อง D ตรงนี้ โดยใช้สูตรนะครับ เท่ากับนะครับ vlookup นะครับ เพื่อเราจะได้เอาข้อมูลจากตรงด้าน F กับ G มานะครับ ก็เลือก ซี สอง ก่อนนะครับ เพราะให้มองที่ ซี สอง แล้วก็คุมนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกว่าเราก็คือกด เอฟ สี่ นั่นเองนะครับ ก็จะครบนะครับ ตามนี้ แล้วก็คอมมานะครับ เลขสอง คืออันตัวที่สองที่เราไปลงนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บและ enter นะครับ เพียงเท่านี้เองก็สัญลักษณ์ของกรุ๊ปสามก็จะเท่ากับสี่เหลี่ยมตามที่เรากำหนดไว้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลย ก็ทีเดียวก็ยาวมาเลยนะครับ ครบทั้ง สองร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการนับจำนวนดูว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยมีจำนวนผู้เล่นหรือแต่ละกลุ่มกี่คนนะครับ โดยใช้สูตรนะครับ เอ่อ เท่ากับนะครับ โอเค ลองดูสูตรกันนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ผมสูตร